สวัสดีครับ เช้าวันที่ 10 เมษายน 2567 อยู่ที่ หาดทรายบึงกาฬนะครับ แต่แถวหาดสุขสำราญที่เขา เล่นน้ำกันนะครับ แต่ผมไม่ได้มาเล่นน้ำนะครับ วันนี้ พอดีมาโรงพยาบาลก็เลยแวะมา เยี่ยม นกแอ่นทุ่งเล็กหน่อยนะครับ มาดูประชากรของเขาว่าการทำรังวางไข่เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ สำรวจพบ พ่อแม่นกประมาณสัก10กว่าคู่เนี่ยครับก็ยังไม่ตอนนี้ยังไม่เจอรังนะครับ พยายามที่จะ หารังของเขานะครับว่า รังของเขาอยู่ที่ไหน เพราะว่าถ้าเป็นช่วงนี้แล้วเนี่ย ก็จะมีรังที่เขาวางไข่อยู่ฟักไข่อยู่ แล้วก็บางส่วนก็ เลี้ยงลูกอะเนาะ เลี้ยงลูกนะครับนี่พ่อแม่เขายังโวยวายอยู่เดี๋ยวผมจะตามหาไปเรื่อยๆตอนนี้ผมยังไม่เจอสักรังนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเจออยู่นะครับ แต่ว่าพื้นที่บริเวณนี้กว้างมากนะครับ ก็ประมาณ ร้อยกว่าไร่นะครับ พื้นที่ที่มีความเหมาะสมที่เขาจะ ทำรังหรือเลี้ยงลูกนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีว่า ให้เขาได้มีพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับ จากการรบกวนบริเวณหนึ่งพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งก็จะไม่ถูกรบกวนประมาณนี้นะครับ แต่ว่าประชากรปีนี้ พบเห็นน้อยมากนะครับ ประชากรของนกกันนะครับ อันนี้คือส่วนที่เป็นชายหาดที่ มีนักท่องเที่ยว หรือมีนักเล่นน้ำหรือว่ามีเจ้าที่เขามา เปิดพื้นที่ให้สำหรับการเล่นน้ำท่องเที่ยวนะครับในช่วงนี้นะครับ อันนี้ก็กว้างอยู่นะก็ประมาณ100 กว่าไร่เหมือนกันนะครับ พื้นที่บริเวณนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะออกมาจากโซนนี้แล้วก็จะ ไปโซนป่านะครับ เพื่อจะหาดูรังนกกันนะครับ เมื่อคืนนี้มีฝนตกลงมานะครับ ทำให้พื้นหาดนี้เรียบ สวยงามสะอาดนะครับ อากาศดีด้วยนะครับวันนี้ครับ เหมาะมากสำหรับการสำรวจนกครับ หลังจากที่ไม่ได้สำรวจมาแบบจริงจังหลายปีมากนะครับ เพราะว่ามีภารกิจต้องดูแลยายนะครับ ก็ พบว่าปีนี้ประชากรพ่อแม่นก ที่ผมนับได้ตอนนี้ก็ประมาณเท่าไหร่20 ตัวหรือ10 กว่าคู่เท่านั้นเองนะครับ ไม่รู้เขาหายไปไหนหมด เดี๋ยวจะลองเดินดูกันครับว่าเราจะเจอ รังหรือไข่หรือลูกของเขาหรือเปล่านะครับ ตะกี้เจอนกปากซ่อมด้วย ปากซ่อมหางน่าจะเป็นหางเข็มอะเนาะ ตอนนี้ได้ยินเสียงนกหัวโตเล็กขาเหลืองแล้ว แล้วก็เห็นพ่อแม่เขาคู่หนึ่ง ตอนนี้ให้คุณตัว นั่งรอ พบคุณหมอแล้วก็รอรับยาอยู่ที่โรงพยาบาล นะครับ ผมก็มาสำรวจคนเดียวปกติก็ จะมาสำรวจกับคุณตัวนะครับ ถามว่า ใครให้มาสำรวจหรือมาสำรวจทำไมก็บอกว่ามันเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ เรื่องของธรรมชาตินะครับ แล้วก็การสำรวจนกที่ทำรังวางไข่ที่หาดทรายนี้เป็นอะไรที่ น่าทำมากนะครับ แล้วก็มันสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ง่าย นะครับ ทำไมถึงเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ง่าย เพราะว่าพื้นที่บริเวณนี้มันเป็นพื้นที่ แม่น้ำ ใช่ไหมครับ แม่น้ำพอมันเกี่ยวข้องกับแม่น้ำมันก็มีหลายๆฝ่าย หลายๆเจ้าหลายๆคน หลายๆประเทศนะครับที่ เขา ถือสิทธิ์ว่าเป็นเจ้าของแม่น้ำอะไรประมาณนี้ทำการเปลี่ยนแปลงมั่ง ปรับปรุงมั่งหรืออะไรก็แล้วแต่มั่งจะบอกว่าพัฒนามั่งก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งมันก็มีผลกับธรรมชาติ จริงๆนะครับ ก็เลยต้องมาดูว่า ประชากรของเขาเป็นอย่างไรชีวิตของพวกเขาเป็นอย่างไร แทนที่เราจะมองแค่ชีวิตของเราชีวิตเดียว ซึ่งผมว่ามองว่ามันเป็นรูปแบบของการดำรงชีวิตที่เห็นแก่ตัวมาก นะครับ หากเราจะมองเฉพาะตัวของเราเอาตัวรอดเฉพาะ ของเราแล้วหาความสุขเฉพาะ ของเรานะครับ ขณะที่ธรรมชาตินั้นเราค่อนข้างจะละเลยนะครับ ไม่ค่อยใส่ใจเขานะครับ ประชากรของนกแอ่นทุ่งเล็กลดลงไปจริงๆนะครับ เพราะว่า ผมเดินมาประมาณเกือบชั่วโมงแล้วผมยังไม่เจอรังของเขาสักรังหนึ่งนะครับ แล้วก็พ่อแม่นกก็มีปริมาณที่ ไม่มากนักเมื่อเปรียบเทียบก่อน3 ปี 4 ปี ย้อนหลังไปนะครับ หากพบเห็นประชากรที่มีระดับ ต่ำลงไปในทุกปีนี่ เชื่อว่า บึงกาฬคงจะ สูญพันธุ์ ไม่ใช่นกแอ่นทุ่งเล็กคงจะสูญพันธุ์ไปจาก หาดบึงกาฬนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาอพยพไปที่ไหนนะครับ เพราะว่าเรา สำรวจได้แค่พื้นที่หาดบึงกาฬเท่านั้นด้วยข้อจำกัดของ เวลานะครับ แล้วก็ งบประมาณที่จะติดตามพวกเขานะครับ อันนี้ก็ใช้ไม่มีงบประมาณทางอื่นสนับสนุนหรอกนะครับ ก็ ดำเนินการเองด้วยความชอบส่วนตัวเฉยๆนะครับ แต่ถ้าใครจะมาทำงานวิจัย หรือนักศึกษาหรือมหาลัยหรือ หน่วยงานไหนก็แล้วแต่ที่จะมาทำงานวิจัยทาง กับผมก็พร้อมที่จะสนับสนุนข้อมูลหรือร่วม สำรวจวิจัยด้วยก็ได้นะครับ นี่เสียงพ่อแม่ของเขาโวยวาย รังน่าอยู่แถวนี้แหละ หรือตัวอ่อนของเขาน่าอยู่แถวนี้ แต่ว่าผมยังหาไม่เจอครับ การสำรวจประชากรของนกแอ่นทุ่งเล็กนั้น ในแต่ละรอบปีต้องดำเนินการตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน เป็นต้นไปนะครับ ไล่ไปจนถึงโน่นนะครับ ประมาณเดือน พฤษภาคมนะครับ ประมาณเดือนหน้านะครับ ซึ่ง เป็นเดือนที่ฤดูน้ำจะเริ่มหลากเริ่มท่วมแล้วนะครับ อันนั้นก็ถือเป็นเดือนของการสิ้นสุดของการสำรวจนะครับ สงสัยครั้งนี้คงต้อง แห้วแล้วครับ ไม่เจอสักรังจริงๆครับ เดี๋ยวผมคงต้องขอลาทุกท่านไป กับคลิปนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเจอรังยังไงผมจะ ลงคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ช่องบึงกาฬรักนกแล้วก็บ้านสวนยินดีด้วยครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ